TSMC โรงงานผลิตชิป 27 ล้านล้านที่ผลิตชิปให้กับอุปกรณ์ครึ่งโลก ในปี 1985 นะคะ มีบทสนทนาหนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลไต้หวันกับคุณมอริส จาง ซึ่งในขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำสถาบันวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งในเวลานั้นรัฐบาลไต้หวันได้ให้โจทย์คุณมอริส จางนะคะว่าเขาอยากให้ไต้หวันเป็นประเทศที่ผลิตชิปได้ ซึ่งคุณมอริส จางก็ตอบรัฐบาลไต้หวันกลับไปค่ะว่าเราเนี่ยออกแบบแล้วก็พัฒนาชิปเองไม่ได้ แต่เรารับจ้างผลิตได้นะคะ ซึ่ง keyword นี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เกิดเป็น TSMC ขึ้นมา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่น่าเชื่อนะคะว่า TSMC เนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่ากว่า 27 ล้านล้านบาท TSMC ก่อร่างสร้างธุรกิจมาจนถึงวันนี้ได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง จะเริ่มเล่าถึงเรื่องของ TSMC เนี่ยก็ต้องขอเริ่มที่ตัวของคุณมอริส จางนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณมอริส จางเนี่ยเป็นชาวจีนโดยกำเนิด แล้วก็เกิดในปี 1931 นะคะ เขาเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางค่ะ แต่ว่าชีวิตถือว่าไม่ได้สุขสบายมาก เพราะว่าในช่วงเวลานั้นมีทั้งสงครามกลางเมืองแล้วก็สงครามโลกนะคะทำให้ครอบครัวของคุณมอริส จางเนี่ยต้องย้ายมาอยู่ที่ฮ่องกงตอนที่เขาอายุได้ 17 ปีค่ะหลังจากนั้นคุณมอริส จางก็พยายามขวนขวายนะคะ แล้วก็สามารถสอบเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยทั้ง Harvard แล้วก็ MIT ได้สำเร็จ ในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ คุณมอริส จางเนี่ยเลือกเรียนวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ พอจบมาเนี่ยเขาก็เลยเข้ามาทำงานที่บริษัท Sylvania Semiconductor ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แต่พอทำไปสักพักเนี่ยเขาก็เริ่มรู้ตัวเองนะคะว่าตัวเขาเนี่ยชอบเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปมากกว่าค่ะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนงานไปทำงานที่ Texas Instruments นะคะ แล้วก็เติบโตในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วค่ะ จนกลายมาเป็นผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมภายในระยะเวลาแค่ 3 ปีเท่านั้นเอง ตัวของ Texas Instruments เนี่ยนะคะ เริ่มต้นธุรกิจด้วยการทำวิทยุทรานซิสเตอร์ค่ะ ก่อนที่จะหันมาผลิตชิปสำหรับอาวุธสงครามให้กับทางกองทัพของสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามนะคะ คุณมอริส จางเนี่ยเขามองเห็นมาตลอดค่ะว่าจริงๆแล้วชิปเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้มากกว่าอุตสาหกรรมทางการทหารนะคะ ก็เลยพยายามผลักดันให้ทาง Texas Instruments เนี่ยสามารถผลิตชิปให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าหนึ่งในแนวคิดของเขาเนี่ยนะคะก็คือการอยากจะสร้างโรงงานผลิตชิปสำหรับอุตสาหกรรมอื่นด้วยตัวเขาเองค่ะ ในเวลานั้นก็ต้องบอกว่า Texas Instruments เนี่ยก็เห็นด้วยกับมอริส จางนะคะ ก็เลยหันมาขยายธุรกิจค่ะ เพื่อพัฒนาสินค้า แล้วก็ขายไปให้กับผู้บริโภคโดยตรง แทนที่จะขายให้กับแค่กองทัพสหรัฐอเมริกาอย่างเดียว ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะคะหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เขาตั้งใจ launch ออกมาเลยก็คือตัวของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะค่ะ แต่ก็โชคร้ายค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกัน ก็มีคู่แข่งรายสำคัญกำเนิดเกิดขึ้น นั่นก็คือ Apple ของ Steve Jobs นั่นเอง แล้วผลก็คือแน่นอนค่ะ Texas Instruments นั้นแพ้ไม่เป็นท่านะคะ ก็เลยทำให้คุณมอริสจางเนี่ยค่อนข้างผิดหวังเป็นอย่างมาก ก็เลยตัดสินใจลาออกจากทาง Texas Instruments ค่ะและแล้วโชคชะตาก็ดูเหมือนจะเห็นใจแล้วก็มาเข้าทางคุณมอริสจางอีกครั้ง หลังจากในปี 1985 ค่ะ ช่วงเวลานั้นนะคะรัฐบาลไต้หวันเนี่ยต้องการที่จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ เพื่อมาทดแทนจุดแข็งเดิมของไต้หวันที่เน้นการดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนนะคะ เพื่อเข้ามาสร้างโรงงานการผลิตจากจุดที่ไต้หวันเนี่ยมีค่าแรงถูกค่ะ เขาก็เลยมองหานะคะ New S Curve ใหม่ก็คืออุตสาหกรรมชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะคะ โดยรัฐบาลเนี่ยได้จัดสรรเงินทุนนะคะเพื่อก่อตั้งสถาบันเพื่อการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสำหรับชิปโดยเฉพาะ และคุณมอริสจางเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้ถูกจ้างมาเพื่อให้นั่งเป็นหัวเรือใหญ่ของ ITRI นะคะ แน่นอนนะคะว่ามอริสจางเนี่ยตอบรับโดยทันทีนะคะ เพราะว่าเขาเข้าใจดีค่ะว่าไต้หวันเนี่ยไม่สามารถออกแบบแล้วก็วิจัยพัฒนาชิปเองได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยในตลาดนะคะยังมี Intel แล้วก็ Texas Instruments ถือว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้อยู่นะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ขาดไปของอุตสาหกรรมนี้ก็คือคนรับจ้างผลิตชิปมอริสจางเห็นโอกาสนี้นะคะก็เลยเดินไปเสนอรัฐบาลไต้หวันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารัฐบาลไต้หวันในช่วงแรกเนี่ยลังเลแล้วก็คัดค้านไอเดียนี้ของเขานะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยรัฐบาลไต้หวันก็ยอมรับนะคะ แล้วก็อนุมัติให้ก่อตั้งโรงงาน TSMC ขึ้นมาในปี 1987 ค่ะ ซึ่งการก่อตั้งโรงงานผลิตชิปขึ้นมาในช่วงเวลานั้นต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากนะคะ ถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินลงทุนปัจจุบันเนี่ยก็กว่าแสนล้านบาทกันเลยทีเดียวทำให้รัฐบาลไต้หวันในเวลานั้นเนี่ยต้องร่วมลงทุนครั้งนี้กับทางฟิลิปจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งในช่วง 3 ปีแรกของการก่อตั้ง TSMC ขึ้นมาต้องบอกว่าลูกค้ายังไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นความต้องการในการใช้ชิปจากลูกค้าภายในประเทศเป็นหลักต่อมาในปี 1991 นะคะ สิ่งที่มอริสจางคิดไว้ก็เริ่มเป็นจริงค่ะ เพราะบริษัททั่วโลกนั้นเริ่มต้องการการใช้ชิปเซ็ตจำนวนมาก แต่ไม่มีใครที่มีเงินลงทุนในการสร้างโรงงานผลิตชิปขนาดนั้น ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยนะคะ ต่างก็วิ่งเข้ามาหา TSMC ซะเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อมีคำสั่งในการผลิตมหาศาลเข้ามาหา TSMC แบบนี้ เขาก็ยิ่งได้เปรียบเรื่องของต้นทุนนะคะ เพราะมีการประหยัดต่อขนาดหรือว่าได้สเกลมากขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างลูกค้าของเขาตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่น Apple AMD Nvidia Intel Microsoft Amazon Alphabet เจ้าของ Google ซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็ล้วนเป็นบริษัทระดับโลกแทบทั้งนั้นเลย นอกจากนี้ TSMC เนี่ยยังให้ความสำคัญนะคะกับการลงทุนเรื่องของการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้ชิปเนี่ยนะคะมีขนาดเล็กลง แล้วก็สามารถรองรับการประมวลผลที่เร็วมากขึ้นได้ทำให้ตอนนี้ TSMC เนี่ยมีการผลิตชิปหลายขนาดตามความต้องการของลูกค้านะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 5 นาโนเมตรอยู่ที่ 37% 7 นาโนเมตรอยู่ที่ 9% 3 นาโนเมตรอยู่ที่ 9% 16 นาโนเมตรอยู่ที่ 9% และอื่นๆเนี่ยอีก 26% ค่ะซึ่งชิปส่วนใหญ่ที่ TSMC ผลิตขึ้นเนี่ยนะคะจะถูกนำมาใช้ในการประมวลผลบนสมาร์ทโฟนค่ะดังนั้นเนี่ยต้องมีขนาดเล็กแล้วก็สามารถประมวลผลได้รวดเร็วนะคะพอภาพเป็นแบบนี้ TSMC เขาก็เลยรู้ค่ะเขาก็เลยต้องทุ่มงบวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะปีหนึ่งเนี่ยเขาตั้งงบ R&D ไว้เลยกว่า 200,000 ล้านบาทซึ่งคิดเป็น 8.5% ของรายได้ทั้งหมดของบริษัทกันเลยทีเดียวแล้วปัจจุบัน TSMC เนี่ยมีรายได้ดีแค่ไหนปี 2021 นะคะรายได้อยู่ที่ 1.79 ล้านล้านบาทกำไรอยู่ที่ 0.67 ล้านล้านบาทค่ะปี 2022 นะคะรายได้เติบโตขึ้นมาเป็น 2.56 ล้านล้านบาทกำไรเนี่ยอยู่ที่ 1.15 ล้านล้านบาทส่วนปี 2023 นะคะรายได้นั้นอยู่ที่ 2.44 ล้านล้านบาทค่ะกำไรนั้นอยู่ที่ 0.94 ล้านล้านบาทจะเห็นได้นะคะว่า TSMC นั้นมีอัตรากำไรเนี่ยสูงถึง 38% ค่ะใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิดนะคะว่า TSMC ขายของ 100 บาทจะกำไรบรรทัดสุดท้ายที่ 38 บาทซึ่งอัตรากำไรแบบนี้เนี่ยสูงกว่า Apple ที่ขายสมาร์ทโฟนเครื่องละครึ่งแสนที่มีอัตรากำไรอยู่แค่ 25% เท่านั้นเองนะคะเรื่องนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อ TSMC นั้นมีความสามารถในการผลิตชิปที่มีขนาดเล็กลงประมวลผลเร็วขึ้นแต่แน่นอนต้องใช้ความซับซ้อนมากขึ้นนะคะทำให้ TSMC เนี่ยนะคะมีความสามารถในการแข่งขันด้านของการกำหนดราคาเองค่ะเพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้สามารถทำได้แบบเขาโดยล่าสุดเนี่ยทาง TSMC ก็วางแผนนะคะว่าตั้งเป้าจะผลิตชิป 2 นาโนเมตรให้ได้ภายในปี 2025 ค่ะที่เราเล่าตัวเลขกำไรของ TSMC ไปเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะคะว่าจะดึงดูดความน่าสนใจของคู่แข่งรายอื่นๆให้เข้ามาแย่งเค้กก้อนนี้บ้างแต่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะเพราะอย่าง Intel เองเนี่ยก็อยากเข้ามานะคะแต่ก็ต้องเจอป้อมปราการใหญ่ที่ TSMC สร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมชั้นสูงในการผลิตการอัดงบวิจัยและพัฒนาแบบกระหน่ำนะคะรวมไปถึงฐานลูกค้าดั้งเดิมที่มีความสัมพันธ์กันอย่างเหนียวแน่นกับ TSMC ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะว่าจากไอเดียธุรกิจของมอริส จางที่คุยกับรัฐบาลไต้หวันในวันนั้นจะทำให้เกิดโรงงานผลิตชิปอย่าง TSMC ผู้ที่ทำให้ไต้หวันเปลี่ยนภาพจากเกาะแรงงานราคาถูกให้กลายเป็นเกาะแห่งนวัตกรรมนะคะที่สามารถส่งออกสมองของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กว่าครึ่งโลกในทุกวันนี้นั่นเองร่วมเป็นเจ้าของ 10 บริษัทใหญ่ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกาที่เป็นผู้ผลิตสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ผ่าน mega10 AI ที่บริหารโดยบลจ.ทาเลสกองทุนนี้มีจุดเด่นในการคัดเลือกหุ้นดังนี้บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นอเมริกา มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดและมีสภาพคล่องสูง มีการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาสูง เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทางด้านที่เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้พัฒนาสินค้าหรือบริการ หรือที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการดำเนินธุรกิจอย่างมีนัยสำคัญ กองทุนเปิด mega10 Artificial Intelligence มี 2 ชนิดคือ ชนิดสะสมมูลค่าหรือ mega10 AI A และชนิดเพื่อการออมหรือ mega10 AI SSF และยังมีกองทุนเปิด mega10 Artificial Intelligence เพื่อการเลี้ยงชีพหรือ mega10 AI RMF โดยจะเข้าไปลงทุน 10 บริษัทในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน ตัวอย่างบริษัทกลุ่มที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดและมีสภาพคล่องสูงสุดในอุตสาหกรรม AI และมีการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาสูง เช่น Meta Alphabet บริษัทแม่ของ Google Microsoft Amazon กลุ่มที่มีความเป็นผู้นำในการผลิตและการให้บริการเทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เช่น Nvidia TSMC Salesforce ซื้อขายได้ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไป พิเศษตั้งแต่ช่วง IPO จนถึง 7 มิถุนายน 2567 ยอดซื้อตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปต่อรายการ ค่าธรรมเนียมการขาย 0.5% ของมูลค่าการซื้อขาย ยอดซื้อตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปต่อรายการ ค่าธรรมเนียมการขาย 0.1% ของมูลค่าซื้อขาย โดยค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้สั่งซื้อได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีธุรกิจเฉพาะหรือภาษีอื่นใดแล้วสำหรับผู้ที่สนใจอยากลงทุนกองทุนนี้สามารถศึกษารายละเอียดและเริ่มต้นลงทุนได้ที่บลจ. Talis www.talisam.co.th และผู้สนับสนุนการขายหลายราย ทั้งนี้รายชื่อผู้สนับสนุนการขายหน่วยลงทุนอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ และการลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุนอาจมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงของกองทุนก่อนตัดสินใจลงทุน และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุน SSF RMF กรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษีจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขของกองทุน กองทุนนี้มีการลงทุนในต่างประเทศมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและมีการลงทุนกระจุกตัวของหลักทรัพย์หมวดอุตสาหกรรมและประเทศที่ลงทุนจึงมีความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก ผลการดำเนินงานในอดีตและผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต